Developer Game กับเกม Slandrina X ตามสัญญาเลยนะครับทุกคน ถ้าผมผ่าน Slendrina The Forest Slendrina X จะมา ผมก็ผ่าน เราจะไปเล่นกันเลยนะครับทุกคน จะมี 3 ตัวละคร อันดับ 1 ลีฟ อันดับ 2 แมงมุมน่ารังเกียจ แล้วก็ Slendrina แมงมุมนี่รู้สึกว่าจะมี 2 ตัวนะทุกคน แล้วก็แองเจลินอีกหนึ่งคน ไปเลย อ้าว เป็นไรอะทุกคนดูดิ โอ้โห ฟื้นขึ้นมาในห้องนี้อีกแล้ว ผนังคุกใต้ดินนี่เหมือนเกม Evil Nun เลย เอ้ย แต่เสียงกลเหมือนคุณตาเลย เปิด ทางที่ดีนะทุกคนผมหาของก่อน แล้วค่อยไปเอาดาบ ไม่มี วันนี้น่าจะต้องใช้กุญแจน้ำเงินนะ เกมนี้ก็อยู่ในขั้นแรกเหมือนเกม Slendrina The Forest นะทุกคน ผมลองไปหาห้องดูก่อน เปิด นี่ต้องการคีย์นะทุกคน ก็ต้องหาคีย์มาเพิ่ม ก่อนอื่นผมต้องไปเอาดาบก่อน สวัสดีไอ้โล้น ฉันปล่อยแกมานะ แกจำบุญคุณฉันไม่ได้เหรอ ไม่งั้นแกคงติดอยู่ในนั้นคงตายไปนานแล้วแหละ โอ้โห ทุกคนดูมันดิ บนส้นเท้าผม ผมไปเอาไอ้นี่ก่อน ไปเปิดเอากุญแจได้ไปเปิดห้องก่อน ไม่มีอะไรทำก็ตีดาบเล่นไป เฮ้ย ผิดห้องแล้วหรือเปล่าวะทุกคนผมมาผิดห้องแน่เลยก่อน ป้าแอนเจลีนคุณติดข้างในนั้นได้ไงเนี่ย ช่างเขาเถอะ ไปดีกว่า เสียงอะไรวะทุกคนป้า โอ้โหผมไปดีกว่านะ เดี๋ยวผมค่อยมาเยี่ยมทีหลัง ว้าย เมื่อกี้ผมตกใจจริงๆนะทุกคน ถ้าผมไม่ตกใจ Slendrina ผมไม่ร้องหรอกเมื่อกี้ ไอ้สามหน่อแล้วมันคงไม่มาแถวนี้หรอกเนาะยกเว้น Slendrina คนเดียว อะไรอ่ะ ชั้นหนังสือตู้หนังสือตู้หนังสือเขาบอกว่ามันอยู่ชั้นนี้แหละ
เฮ้ยทุกคน เหรอ
เปิด box safe ใช่ไหมวะไม่รู้ว่าอ่านไม่ออก book safe ดิ ไม่รู้ว่าอ่านมั่ว เราต้องใช้ห้องนี้กับชะแลงนะห้องนู้นห้องนู้นห้องนู้นห้องที่มีไม้กั้นไว้อยู่ น่าจะเป็นห้องนอนสองนั้นนะทุกคน มีจดหมายอีกแล้ว ห้องใต้ดิน เมื่อกี้เขาบอกว่ามันอยู่ใกล้ๆนั่นแหละ อันนั้นไงนั่นไงนั่นไงนั่นไงโค้ดอันสุดท้าย
แล้วก็ F
เปียโน เฮ้ย ว้ายโอ้โห ทุกคนเหมือนผมจะได้อะไรบางอย่างมาเลยนะ เหมือนจะเป็นท่อนไม้ นี่ประตูนี้เปิดได้ โอ้โหมีการสโลว์แบบเปิดด้วย ไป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  ตรงนี้ต้องหาอะไรมาเปิดเพื่อเข้าไปมินิเกมตัวนี้แล้วก็เล่นได้นะทุกคน อยู่ไหนหมดวะเนี่ย เอ้ย ได้แล้วทุกคน เราต้องเอาไปเปิดโลงศพนะ หรือไม่ก็หีบนะ โลงศพ เฮ้ย แม่แรง แม่แรง วางเลยวาง ต้องเล่นอะไรตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น อ๋อ นี่คือเลือดเรา ห้ามเจอ Slenderina เจอได้แค่แองเจลีน เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกมนี้ก็สนุกดีนะ ว้าย ว้าย เฮ้ยทุกคนทำไมเลือด ทำไมมันเข้มเร็วจังเลย ปกติมันจะเข้มนานกว่านี้นะ ตอนนี้ผมเล่นแรกๆอะ ก็เลยเอาให้เลือดบูทให้เต็มก่อน เจอได้แค่ป้าแองเจลีนคนเดียว เราต้องให้นางกรีดให้ดังที่สุดนะทุกคน เราถึงจะไปได้ เฮ้ย มีสองคนเลยเหรอ โอ้โห เท่จัง ทุกคนผมว่าทุกอย่างเกมนี้ดีหมดเลยนะทุกคน แต่แค่กราฟิก ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เฮ้ยทุกคนหน้ามันเริ่มชัดขึ้นมานิดหน่อย ชัดมากๆเลย เริ่มจะชัดสุดๆแล้วถ้ามันชัดสุดๆ แล้วถ้าเราหันไปเจอนางจะขนาดไหนเนี่ย ยังไม่เข้มอีกเหรอ มันก็เข้มมากๆเลยนะ เฮ้ย ไหน เกือบไปแล้วนะทุกคน อีกนิดเดียวเดี๋ยวเราก็จะ น่าจะชนะแล้ว ได้แล้วทุกคนได้แล้ว หลังจากนั้นเราก็ปิดหนังสือ แล้วก็ โยนมันไว้ เฮ้ยมีกุญแจด้วย แท่นพิธีหายไปไหน เอ้า ปราสาทจะถล่มไปที่ exit door เฮ้ย ดาบหาย ทำไมเราต้องใช้กุญแจ master key เราต้องเอา master key นี้เหมือนจะต้องเอา master key นี้ไปไข ว้ายมาอีกแล้ว คนที่ผมไม่อยากเจอก็มาจริงๆด้วย อย่าไอ้พวกนั้นมันน่าจะไปดักหน้าประตูนะใช่แกเปิดมาทำไมฮะฉันเตือนแกแล้ว เตือนตอนไหน นี่แน่ เราต้องช่วยจัดการมัน ไม่งั้นเดี๋ยวแอนเจลีนออกมาแน่ครับ ใช่ฉันไม่อยากให้คุณแม่ออกมา แต่มันไม่ทันแล้วไงฉันปล่อยเธอออกมาแล้วหนีดีกว่าทุกคน เกือบไม่ทันแล้ว แย่มากๆไอชิบหายเอ้ย และก็ไป เย้ทุกคนวันนี้นะครับเราก็ได้ผ่านเกม slandrina X เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ไดอารี่ของเธอ ก็จะถูกทิ้งไว้ในปราสาทนี้ ตลอดกาล โอ้ทุกคนเกมนี้ก็สนุกเหมือนกันนะครับทุกคน เกมนี้มันแบบว่าปริศนามันสนุกกำลังดีอ่ะใช่ ก็จบลงแล้วนะครับทุกคนสำหรับ slandrina X เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ